หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประเด็นร้อนหลังเกม เอฟเอ คัพ แมนยูบุกถล่มดาร์บี้เคาน์ตี้ 3-0 แมนยูแต่ใช้ความคมและการเข้าทำที่เหนือกว่าบุกไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ไพรพาร์คได้อย่างสนุกทำให้ลูกทีมของโอเลกุนนาโซชาผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปในศึก เอฟเอ คัพ ไปพบกับนอริชซิตี้เพจและ Channel แมนยูสู้ตาย พามาดูเรื่องราวน่าสนใจหลังจบเกมนี้กัน ยูไนเต็ดใช้ผู้เล่นเกมรุกเคลื่อนที่สลับตำแหน่งกันไปมาเพื่อทางเกมรับของทีมเจ้าถิ่น ปีศาจแดงจัดบรูโน่ แฟร์นันด์ส ฮวนมาตา เจสซี่เลนการ์ดและโอเดียนอิกาโลเป็นแนวรุก คอยประสานงานกันบรูโน่พยายามสร้างสรรค์เกมร่วมกับมาตา มีจังหวะจ่ายบอลไปพื้นที่ว่าง ออกบอลให้แบ็คทั้งสองฝั่งได้เติมขึ้นมา และเขาทำสวยๆหลายจังหวะ โดยใช้ท่านมหาเทพเจสซี่เลนการ์ดที่มีความขยันคอยวิ่งหลอก ก่อนจะได้ประตูขึ้นนำ ลุค ชอว์ซัลโวดาบ 4 ขึ้นนำให้ปีศาจแดง แมนยูเต็ดได้ซัด2ครั้งจากเจสซี่เลนการ์ดก่อน รวมถึงอีก1ครั้งจากบรูโน่ แฟร์นันด์สแต่ติดบล็อกทั้งหมด ก่อนจะเป็นลุค ชอว์เติมสูงขึ้นมายิงบอลกระดอนพื้นเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม ชอเล่นได้โดดเด่นขึ้นมากในระยะหลังสำหรับการเติมเกมรุกทางฝั่งซ้าย เข้าขารู้ใจกับเพื่อนที่ลงสนามมา และเติมถึงเส้นหลังบ่อยขึ้น อีกทั้งมีจังหวะบีบ counter pressing แย่งบอลจากคู่ต่อสู้ได้ด้วย อิกาโลขอโชว์ซัลโวคนเดียว2ประตู ถึงแม้โอเดนอิกาโลจะมีส่วนร่วมกับเกมไม่มากนัก เพราะเขาต้องยืนค้ำในแดนหน้าและกดคู่เซนเตอร์ของดาร์บี้เอาไว้ แต่เมื่อได้บอลเขามักจะทำประโยชน์ให้กับทีมได้อิกาโลมีโอกาสยิงทั้งหมด 5 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งและเป็น 2 ประตู จังหวะจ่ายจากลุค ชอว์ยัดเข้าในมาเขาพยายามฝืนไปโบกกับกองหลังดาร์บี้เข้าสกัดไม่ดี ซึ่งไม่มีนักเตะแมนยูเต็ดคนใดอยู่ใกล้เขา ในช็อตนั้นเขาเลือกที่จะไถไปเรื่อยๆและยิงเสียบมุมเข้าไปยูเต็ดทิ้งห่าง 2 สกอร์พร้อมเล่นสบายขึ้นช็อตประตูที่ 3 ต้องชมฮวนมาต้าที่จ่ายหักเข้ามา ถึงแม้กองหน้าชาวไนจีเรียจะยิงติดบล็อกในจังหวะแรกแต่เขาไม่ลังเลเลือกกดเต็มๆอีกครั้งโดยไม่ใช้จังหวะเปลือง บอลสุกก้นตะข่ายเข้าไปอย่างสวยงามนี่คือสไตรเกอร์อย่างแท้จริงทำให้เขาทำไปแล้ว 3 ประตูในสีเสื้อปีศาจแดง 2 ประตูในเกมนี้และอีก 1 ประตูในเกมพบคลับบรูช แม็กโทมิเน่และเฟร็ดเก็บกวาดแผงแดนกลางได้หมด เมื่อสกอตต์แม็กโทมิเน่ฟิตเต็มร้อยความมีพลังในแดนกลางของยูไนเต็ดก็มีเพิ่มมากขึ้น เขาวิ่งบี้กดดันกองกลางคู่ต่อสู้ตลอดเวลา ยืนชิดและไม่เปิดพื้นที่ให้เล่นง่ายขณะที่เฟร็ดก็คอยซ้อนตำแหน่งและยืนเก็บจังหวะ2พร้อมทั้งคุมเชิงอยู่ไม่ไกลบวกกับแดนกลางของดาร์บี้ไม่ได้มีความเร็วมากนักอยู่แล้วทำให้ยูไนเต็ดเล่นง่ายขึ้นเมื่อได้สกอร์นำบายี่เหนียวแน่นดุดันเข้าบอลฉลาดขึ้น เอริกบายี่เริ่มจะเล่นเซฟตัวเองมากขึ้นไม่เข้าหนักโดยไม่จำเป็นใช้วิธีรอดักจังหวะและยืนคุมเชิงอยู่บ้างแต่ถ้าสถานการณ์บีบคั้นจริงๆเขาจึงจะเข้าสกัดแบบทีเด็ดทีขาดเป็นเรื่องดีๆที่พลพรรคปีศาจแดงได้เห็นในเกมนี้ ทำให้กองหลังชาวไอวอรี่โคสต์เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บน้อยลง ไม่ต้องใช้พละกำลังเยอะและรักษาตำแหน่งการยืนลายกับเพื่อนๆคนอื่นเอาไว้ได้ดี โรเมโรไม่ยอมเสียประตูง่ายๆซิโยโรเมโรมีช็อตเซฟสวยๆอยู่บ้างแม้จะไม่เยอะมากนักจังหวะเซฟฟรีคิกช่วงท้ายเกมของเวนรูนี่ตำนานปีศาจแดง ที่พยายามจะยิงทีมเก่าซะหน่อยโรเมโรก็ไม่ยอมให้ผ่านมือเขาไปได้ แม้จะยังเบียดดาบิดเดคาในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้ แต่ผู้รักษาประตูมือ 1.25 ก็พร้อมเสมอที่จะช่วงชิงตำแหน่ง หากในด่านชาวสเปนมีช็อตผิดพลาดอีก ยูไนเต็ดไม่แพ้ทีมใดมาตลอด 9 นัดหลังชนะ 6 นัดเสมอ 3 นัดในทุกรายการ ยิงได้ 22 ประตูและเสียเพียง 2 ประตู จบเกมดาร์บี้ 0 แมนยูไนเต็ด 3 ปีศาจแดงได้ประตูจากลุค ชอว์นาที 33 โอเดนิโกโล 2 ประตูนาที 41 และ 70 ด่านต่อไปคือรอบ 8 ทีมสุดท้ายแมนยูจะบุกไปเยือนนอริชที่แคโรโรด
แล้วให้มาตามช่องอิกาโลจับอิกาโลพลิกแล้วอิกาโลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0จากโอเดียนอิกาโล go go go.
ขอบคุณแฟนเพจและช่องที่น่ารักที่ร่วมอยู่เชียร์ในไลฟ์กันเมื่อคืน พวกเราคือพลพรรคปีศาจแดงตัวจริง ถ้าทีมทำให้คุณมีความสุข แมนยูสู้ตายทำให้คุณมีความสุข ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ผ่านคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สังคมดีๆของแมนยูสู้ตายจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคน ขอบคุณครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด กับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย